ทักทายแต่เช้าตรู่จ้ะทุกท่าน นี่ต้นอ้อสิพามาซื้อของใส่บาตร โอ้ย อากาศดีขึ้นแน่แล้ว บ่หนาวแฮงปานใดเนาะ เราจะมาซื้อของใส่บาตรกันนะคะ
เอา 20 บาทเนาะ
ค่ะ ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้า เราจะมาซื้อของใส่บาตรกัน ได้แกงขี้เหล็ก
ลาบปลาดุก
อันนี้ป่นปลาป่ะคะ
จ้า
ป่นปลา
ปลานิล
เอาหมกปลานำ จักบาทค่ะ เอาข้าวสวยนำแหน่ค่ะ จัก 20 ข้าวสวยค่ะ ข้าวเจ้า จ้ะ เบิ่งขนมก่อน มีขนมหยัง น่าสิซื้อข้าวต้ม เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวต้ม ข้าวต้มผัด สามอย่าง นี่เราจะได้ก้อยกุ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ข้าวสวย แล้วต้นอ้อสิซื้ออัน ข้าวต้ม ข้าวต้ม แม่ ข้าวต้มผัดนี่ขายจั่งใดคะ
สามอัน 10 บาทจ้ะลูก
เอา 20 บาทค่ะ ข้าวต้มผัดด้วย
10 20 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบงค์ 50 จ้า ค่ะ นี่บรรยากาศยามเช้า ลางมื้อก็เป็นเช้าที่แบบว่าคนหลายหลายเด้อ ต้นอ้อมาซื้อของเนาะ แต่มื้อนี้ก็น่าจะสายเติบแล้ว พระเพิ่นย่างมาทางใดเนาะบัดนี้ เดี๋ยวต้องไปรอใส่บาตร เดี๋ยวเราจะไปรอใส่บาตรกันนะคะ ทีนี้จัดของใส่ เอาใส่ขันใส่บาตรซะก่อน เราได้ของใส่บาตรครบแล้ว มื้อนี้ก็มารอใส่ แต่มื้อเด้อหนูว่าซั่น <laughs> บางมื้อก็สามรูป สี่รูป ห้ารูป แล้วแต่ค่ะ
เพิ่นมาทางเขา เพิ่นก่อนมาเพิ่นก็หลายรูป
ค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นอยู่นี่ล่ะ สามสี่รูปนี่ล่ะ
<laughs> ค่ะพ่อ
จำได้
ค่ะ
เพิ่นประจำอยู่วัด
ค่ะ มาใส่บาตรนำกันเด้อ เบิ่งของใส่บาตรเฮาได้หยังแหน่มื้อนี้ ได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ